โอ้พี่น้องครับ ช่วงนี้มี ประโยคสุดฮิตที่ทุกคนชอบ พูดนะครับพาดหัวข่าวก็จะบอกว่า ขยัน ผิดที่ นะครับ ขยันผิดที่อีก10 ปีก็ไม่รวย แล้วก็มีคำสร้อยต่อว่า ถ้ารวยผิดที่อีกไม่กี่ปีก็จะหายนะไป เหมือนกับข่าวที่มันกำลังเป็นกันอยู่ณขณะนี้ พอพูดถึงประโยคพวกขยันผิดที่อีก10 ปีก็ไม่รวยนะทำให้พี่ใหญ่นะนึกถึง เรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง มันเป็นเรื่องของแมลงวัน เรานึกภาพแมลงวัน เวลาแมลงวันอยู่ในบ้านของเราเนี่ย เราจะไล่มันเนี่ยมันไม่ไปนะครับ จะตีให้มันตายมันก็วิ่งบินหนีเร็วเสียเหลือเกิน ครับเรื่องมันมีอยู่ว่า แมงวันตัวหนึ่ง มันอยากจะออกไปข้างนอกนะ มันก็เป็นกระจกใช่ไหมมีกระจกเปิดไปมันเปิดอยู่ครึ่งบานนั่นแหละ มันก็บินไป บินไปมันก็ชนกระจกอยู่นะเพราะมันใสไงมันก็คิดว่าข้างนอกมันไปได้ กระจกตัวนี้มันใส มันก็บินไปชนอีกครั้งที่หนึ่งชนไป บินไปครั้งที่สองมันก็ชนครั้งที่สามมันก็ชน มันขยันมากนะขยันบินถึงแม้มันจะชนถึงแม้มันจะเจ็บถึงแม้มันจะตกลงมาสักเท่าไหร่ไอ้แมลงวันตัวนี้ มันก็ยังบินอยู่ไม่ลดละความพยายาม แต่พี่น้องครับรู้ไหม แมลงวันตัวนี้ มันก็ไม่สามารถที่จะพาตัวมันเองออกไปสู่โลกข้างนอกได้ มันก็ถูกขังอยู่ในบ้านเหมือนเดิมเพราะว่ายังไงยังไงมันก็ยังบินชน กระจกเหมือนเดิม แต่นะครับ แต่ถ้าดูด้านข้างของกระจกใกล้ๆ เรารู้จักกระจกบานเลื่อนใช่ไหมกระจกแล้วก็เลื่อนออกมันก็จะมีช่องซึ่งไอ้ช่องตัวนี้ถ้ามัน เคลื่อนที่ไปทางซ้ายอีกหน่อยนึง จากนั้นมันก็บินทะลุตรงที่ไม่มีกระจกอยู่มันสามารถออกไปได้เลยนะ พี่น้องนึกอะไรออกไหมครับ สิ่งที่พี่ใหญ่นึกออกก็คือว่า ถ้า แมลงวันตัวนี้มันคิดสักหน่อยหนึ่ง หรือมันทำอะไรที่มันแตกต่างจากที่มันทำสักหน่อยหนึ่ง อย่างเช่นว่ามันเคยบินแบบนี้แล้วชน มันลองเปลี่ยนการบินหรือทิศทางการบินสัก2 หรือ 3 องศาหน่อยสิ บินไปเฉียงเฉียงหน่อยมันก็อาจจะสามารถออกไปจากบ้านหลังนี้โดยที่ไม่ชนกระจกก็เป็นได้จริงไม่จริงครับ เพียงแค่เปลี่ยนการกระทำนะครับเพียงแค่เปลี่ยนการกระทำ เป้าหมายก็เปลี่ยนได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันนี้สิ่งที่พี่ใหญ่อยากจะบอกก็คือ ความสำเร็จที่พวกเราอยากจะได้กัน เพียงแค่เราเปลี่ยนการกระทำสักนิดนึง เปลี่ยนมุมสักนิดนึงเปลี่ยนความคิดสักนิดนึง เท่านี้นะครับ ผลลัพธ์ที่อยู่ปลายทาง มันก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแมลงวันมันไม่ยอมเปลี่ยนความคิด พอไม่เปลี่ยนความคิดมันก็เลยไม่ได้เปลี่ยนการกระทำ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะบอกณขณะนี้นะครับสมมุติว่าเป็นเรื่องของ ที่เป็นฮอตฮิตอยู่ในขณะนี้นะเรื่องที่ เป็นเกี่ยวกับของขายตรงอ่ะ ก็บางคนที่เข้าสู่ในระบบขายตรง เขาก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเขาลงทุนน้อยๆแล้วมันไปต่อไม่ได้ ถ้ามันไปต่อไม่ได้เขาก็ควรจะปรับเปลี่ยนความคิดของเขาว่าไอ้สิ่งที่เขาทำอยู่ในปัจจุบันนี้ มันไม่เหมาะกับเขามันไปกับเขาไม่ได้เปลี่ยนความคิดซะไปหาสิ่งอื่นทำซะ นะครับความสำเร็จ ก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้ไม่ต้องมาฝังตัวอยู่กับระบบขายตรงแบบนี้ จริงไม่จริงครับ แต่บางคนยังฝืนไง ยังฝืนว่าจะเอาจะทุ่มจะเต็มที่กับตรงนี้ แต่มันเหมือนแมลงวันตัวนี้ไงฮะ ที่บินพุ่งชนกระจกอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่าสุดท้าย มันก็ไม่ประสบความสำเร็จไง เพราะฉะนั้นเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนเส้นทางเดินบ้างนะครับถ้ารู้ว่ามันไปไม่ได้ก็เปลี่ยนเส้นทางเดินบ้างเพื่อที่ว่าเราจะได้พบผลลัพธ์อีกแบบหนึ่งเราจะได้รู้ว่าเราเปลี่ยนการบินในอีกแบบหนึ่งเราจะได้รู้ว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไง ถ้าผลลัพธ์มันยังไม่ใช่ตามที่ต้องการก็เปลี่ยนเส้นทางการบินอีกสิ เปลี่ยนมันไปนะครับโดยที่เราไม่บินในเส้นทางเดิมไม่ชนกระจกในที่เดิมๆนะครับถ้าคุณอยากเป็นแมลงวันที่ฉลาดขึ้น คุณจะเปลี่ยนเส้นทางอื่นแล้วบินชนกระจกตัวอื่นเนี่ยมันก็ยังดีกว่าคุณไปบินในกระจกอันเดิมๆเพราะฉะนั้นในเรื่องตรงนี้ก็อยากจะฝากข้อคิดตรงนี้ไว้นะครับว่า ปรับความคิดนะครับถ้าทำแล้วมันไม่ใช่ปรับความคิดเปลี่ยนการกระทำเพื่อผลลัพธ์ของเรามันจะได้ออกมา ในรูปแบบใหม่ๆ พี่ใหญ่ฝากข้อคิดไว้เพียงเท่านี้ครับ